ภายหลังจากที่คุณครูศิริกุลมากประมูล ซึ่งเป็นคุณครูผู้นำของโรงเรียนบ้านเป็ดเนี่ยได้เข้า รับการอบรมได้เข้ากลุ่มกับ ทางท่านดร.พิทักษ์นะครับ หลังจากนั้นเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คือคุณครู ได้ดึงพลังของท่านเนี่ยกลับคืนมาเหมือนกับ ท่านกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันเป็นพลังซึ่งแต่เดิมท่านมีอยู่แล้วครับแต่ด้วยวันเวลาที่ผ่านไป มันทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน เคยได้ทำหรือมีพลังนั้นมันอาจจะลดลงไป แล้ว การที่ได้เข้าร่วมกลุ่มได้เข้าร่วมกิจกรรมในการพัฒนาครูผู้นำในครั้งนี้ดึงศักยภาพเดิมๆที่ท่านมีอยู่เนี่ยกลับคืนมานะครับเห็นได้จากการที่ท่านได้กลับไป พบปะเพื่อนครูที่โรงเรียนนะครับก็ได้ไปพูดคุยกันแล้วก็จุดประกายความคิด ในเรื่องของการที่จะ ทำให้เด็กๆเนี่ย ได้เกิด นิสัยในการรักการอ่านนะครับท่านจึงคิดกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นในลำดับแรกนั่นก็คือเป็นกิจกรรม Reading on Air Reading on Air เนี่ยคุณครูศิริกุลได้มองเห็น ศักยภาพในตัวเด็กแล้วล่ะว่าเด็กๆเนี่ยมีความกล้าแสดงออกนะครับแต่ทีเนี้ยความ กล้าในการแสดงออกเนี่ยน่าจะดึงเอาจุดเด่นจุดเนี้ยมาใช้กับเรื่องของการพัฒนาการอ่านด้วยนะครับคุณครูก็มาพูดคุยกันในวงสนทนาของพวกเรา หลังจากนั้นได้รูปแบบกิจกรรมออกมานะครับก็คือ รูปแบบกิจกรรมจะเป็นในรูปแบบที่เด็กๆเนี่ย ในทุกระดับชั้น เขาจะไปเลือกหนังสือจากห้องสมุดหรือหนังสือที่เขาชอบเล่มใดเล่มหนึ่ง ความสั้นความยาวเราไม่จำกัด ขอให้เป็นหนังสือที่เธอสนใจ เด็กๆก็จะนำหนังสือเล่มนั้นมาหาคุณครูศิริกุลหลังจากที่เขาได้ฝึกซ้อมกับตัวเขาเองก่อน เมื่อคุณครูศิริกุลได้ ฟังเด็ก คนนั้นอ่านคุณครูศิริกุลก็จะพัฒนาเด็กคนนั้น ทีละสเต็ป จนกระทั่งคุณครูศิริกุลบอกว่าเธอยอดเยี่ยม เธอสามารถที่จะไป Reading on Air ของครูได้แล้ว เด็กจะดีใจมากเพราะว่า Reading on Air เป็นเสียงตามสาย เด็กๆคนอื่นๆนะครับ ก็จะสนใจเข้ามาลุมดูลุมฟังว่าเอ๊ะ เพื่อนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ความสนใจจุดนี้แหละครับ ไปดึง ในเรื่องสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาการอ่านนะครับเด็กๆก็จะมาถามว่าขั้นตอนเป็นยังไงถ้าหนูต้องการที่จะมาเป็นผู้อ่านใน Reading on Air ของคุณครูต่อยเนี่ยจะทำอย่างไร หลังจากนี้คุณครูต่อยก็ค่อยๆให้ข้อมูลเด็กๆตามที่คุณครูต่อยต้องการเพราะว่ามันเกิดจากพลังความต้องการของเด็กๆเอง นี่เป็นก้าวแรกที่คุณครูต่อยได้ไปจุดประกายซึ่งทำให้คุณครูในโรงเรียนเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเราอยากจะพัฒนาในเรื่องของการอ่านนะครับคุณครูต่อยก็ต่อยอดมาอีกเด็กๆบางคนเนี่ย ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการวาดภาพ คุณครูต่อยก็คิดกิจกรรมขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ เราจะ วาดภาพจากเรื่องปกติเนี่ย จะเป็นการเขียนเรื่องจากภาพ เรากลับกัน เราขอให้เด็กๆเนี่ย อ่านเนื้อเรื่อง เสร็จแล้วลอง แปลเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นภาพถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ ตามความถนัดเด็กๆของเราหลายส่วนหลายคนนะครับหลายเปอร์เซ็นต์เชียวที่มีความถนัดในการวาดภาพเด็กๆก็จะถ่ายทอด ก็คือเป็นคอนเซปต์จากเรื่องนั้นนะออกมาเป็นภาพ และตอนนี้คุณครูต่อยก็จะต่อยอดต่อไปอีกนะครับ จะเป็นโครงการซึ่งเดิมคุณครูต่อยเรียกว่า1เรื่อง1รางวัล เด็กๆชอบเรื่องใด ไม่จำกัด เด็กๆก็จะ นำเรื่องนั้นกลับไปอ่านอ่านกี่วันก็ช่าง แล้วเมื่อพร้อมมาหาคุณครูต่อย หนูพร้อมแล้วค่ะคุณครูต่อยก็จะนำ หนังสือเล่มนั้น มาเปิดดูแล้วคุณครูต่อยก็จะเลือกคำถามหนึ่งคำถามซึ่งได้จากเรื่องนั้น ซึ่งคุณครูต่อยมั่นใจว่าเป็นคำถามที่ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปแต่เป็นการตรวจสอบได้ว่า เด็กๆเนี่ยได้อ่านหนังสือ เราต้องการแค่นั้นครูทุกคนในโรงเรียนนะครับพอคุณครูต่อยเนี่ยกลับจากกลุ่มสัมมนาจากดร.พิทักษ์แล้วก็เพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็จะมีไฟติดตัวไปเพราะว่าจะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ นะครับคุณครูต่อยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าน้องๆที่ได้ไปพบเนี่ยเขามีความตื่นตัวมาก มีกิจกรรมนั้นมีกิจกรรมนี้ คุณครูต่อยมาเล่าให้พวกเราฟังแล้วสุดท้าย สรุปว่าพวกเราทำได้อย่างเขาไหม สรุปว่าพวกเราก็ทำได้แต่เราจะทำตามกำลังที่พวกเรามีอยู่